ใหม่ดาวิกาเผยสาเหตุแล้ว ทำไมอยู่ๆน้องเดมี่หยิกแขน เรียกได้ว่าสำหรับกรณีที่น้องเดมี่ ลูกสาวของลิเดีย ศรัณย์รัชต์หยิกเข้าให้เต็มรักที่หัวไหล่ของนางเอกซุปตาร์ใหม่ดาวิกาโฮเน่ ตรงจุดที่สาวใหม่ไปฉีดวัคซีนมาเป๊ะๆ เล่นเอาน้าใหม่ถึงกับกล้ำกลืนภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ ล่าสุด ใหม่ดาวิกาออกมาเล่าสาเหตุที่คาดว่าทำให้ถูกน้องเดมี่หยิกแขน ในวันนั้นว่า วันนั้นน้องมองมาก่อนแล้วเล็ง target เอาไว้ น้องเห็นสิ่งหนึ่งที่อยู่แขนของดาวิตรงนี้คือมีไฝอยู่ตรงนี้ เดมี่อาจจะสงสัยว่าน้าใหม่มีอะไรสีดำๆติดอยู่ตรงแขน เลยพยายามหยิก หรือจะหยิบออกให้ ใหม่กำลังพยายามคิดว่าอะไรที่ทำให้หลานทำแบบนั้น น้องน่าจะพยายามที่จะหยิบอะไรดำๆออกให้เพราะพยายามหยิบอยู่หลายรอบมาก แล้วหยิบไม่ออก โถ เอ็นดูแป๋วแหววเจตนาดีอยากช่วยน้าใหม่อะแหละเนาะลูก ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ